กุศลดลพี่มาพบเจ้า ใจพี่ยังร้อนเผาความรักลุ่มเล้าคลั่งไคล้ น้ำคำ ของคนเมืองใต้ จะจริงแท้แค่ไหนสาวเชียงใหม่คนใครทวิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เพื่อนๆได้รับฟังการแถลงข่าวของทางนายกอุ๊งอิ๊ง เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเรียกได้ว่าระบาดกันไปทั่วสื่อโซเชียลเลย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ต้องหันมาสนใจตระกูลชินวัตร ใครที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องการเมืองก็ยังต้องหันมาสนใจในเรื่องการเมือง แม้กระทั่งในกลุ่มของการแต่งรูปหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้การเมืองระบาดไปทั่วเลยค่ะ แล้วก็มีการเล่นในเรื่องของลุงกับหลานเขมรนี่แหละ ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังข่าวสาร อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปถึงการวิวาทะของอาจารย์สองอาจารย์ก็แล้วกัน ซึ่งที่ผ่านมาก็หลายๆคนก็คงจะทราบนะคะว่าอาจารย์ปวินเขาก็มีการบล็อกอาจารย์สมศักดิ์ไป แต่เราก็เชื่อว่าในการแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ปวินเนี่ย อาจารย์สมศักดิ์ก็คงจะรับรู้ จะทางไหนก็ไม่ทราบนะคะ อาจจะมี คนส่งข่าวหรือว่าอาจจะมีแอคหลุมเข้าไปดูใน Facebook ของอาจารย์ปวินก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูถึงการแสดงความคิดเห็นของสองกูรูสองท่านนี้ว่าเขามีความขัดแย้งกันอย่างไร เพื่อนๆซึ่งเป็นคนรับฟังก็อย่าลืมช่วยกันวิเคราะห์นะคะว่าใครแสดงความคิดเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าถูกจริตกับเรามากกว่า หรือว่าคิดว่าความคิดเห็นของใครนั้นถูก ความคิดเห็นของใครนั้นผิด ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า เมื่อสามวันก่อนนะอาจารย์ปวินก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้บอกว่าเราเนี่ยอยู่ในยุคของความพอเพียงอย่างแท้จริงนะ รอดูท่าทีนายกมาหลายวันเลยในเรื่องของปัญหาไทยกัมพูชา ก็ยังหาความเป็นผู้นำไม่เจอ ไม่เจอนโยบายอะไรเลย ไม่มีทิศทาง ไม่สามารถเอารัฐบาลมานำกองทัพได้ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ แล้วก็สติของคนในสังคม ปล่อยให้ใช้ลัทธิคลั่งชาติกันอย่างฟุ่มเฟือย ปล่อยให้ทหารแก่กับอีเด็กหนวด หากินกับความชาตินิยม แพ้สงครามข่าวสารต่อเขมรบลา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  แต่พอมาวันนี้นางออกมาแถลงข่าวหลายคนรู้สึกพึงพอใจ เพราะว่าพูดเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาบ้าง บางคนก็บอกว่านี่แหละ คือผู้นำที่เราต้องการนะ อ๋อเหรอคะ ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นเลย ต้องรอให้สถานการณ์มันพังก่อนค่อยพูดรู้เรื่อง พอได้ยินผู้นำพูดเป็นภาษามนุษย์ได้ โอ้คนไทยสบายใจกลายเป็นความพอเพียง ที่เห็นถึงสติของนายกรัฐมนตรีที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ถ้าเป็นประเทศอื่นผู้นำของคนอื่นๆเนี่ย ป่านนี้ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไปนานแล้ว แต่ว่าบังเอิญว่าเรานั้นอยู่ในเมืองสารขัน พอผู้นำได้พูดแบบใช้สติขึ้นมานิดหน่อย โอ้ยฟินกันไปเลยค่ะ โอ้ยกูขำ ออดอ
ก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะคนไทยทุกๆคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่สองนะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนาว่าเป็นเพียง แทคติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุยถึง detail ต่อๆไปนะคะเพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริงว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟัง แล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้องร่วมมือกันนะคะเพื่อที่จะผนึกกำลังเอาไว้นะคะคนไทยทุกๆคนก็ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะเพราะว่าวันนี้เองค่ะทุก ภาคส่วนนะคะได้ สรุปไว้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ อันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะอันนี้ไม่ใช่ภัย คุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกันแล้วก็ยินดีที่จะ support รัฐบาลยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนใดๆก็ตามที่ที่ทางกองทัพต้องการนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ การที่เราจะออกมาทำอะไรหรือว่าตัดสินใจใน มิติต่างๆนะคะเราต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรงตรงชายแดนด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องต้อง ต้องนึกถึงแล้วก็ต้อง ให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัย กับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะมี ได้ย้ำการ ดำเนินการโดยสันติวิธีนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะ แล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะเพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะอันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆที่มีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ official ที่คุยกันเช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อทางกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้นนะคะแต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัวโดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ รัฐบาลไทยนะคะก็กับกองทัพนะคะก็ขอแสดง ความ รับผิดชอบรับผิดชอบในในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยนะคะที่เรากำลังดูแลร่วมกันนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกันก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะสามัคคีเอาไว้ในชาติปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่คลิปหลุดออกมาอาจารย์ปวินแสดงความคิดเห็นเอาไว้เนาะบอกว่ามันเป็นความเรือหายที่สุดของการที่คลิปหลุดแล้วก็ทำให้ทางเขมรนั้นมองเราด้วยความสมเพชโดยทางลุงฮุนเซนมันก็จะต้องขำเพราะว่าประเทศไทยนั้นนายกไปยอมศิโรราบเขมรเพียงเพื่อให้รัฐบาลชินวัตรนั้นอยู่รอดแม้ว่าการทำแบบนั้นจะยอมขายความแตกแยกโชว์ให้กับเขมรได้ดูถึงความไร้เอกภาพของประเทศไทย ยอมสารภาพถึงความเน่าเฟะทางด้านการเมืองภายในไปให้ต่างชาติเขาสมเพชเวทนา ซึ่งในความเป็นจริงวิกฤตแบบนี้สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือ ต้องให้เขมรเห็นถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของเรา สร้างความแข็งแกร่งแล้วก็อำนาจในการต่อรอง แต่นี่กลับทำในเรื่องตรงกันข้าม กลับเอาเรื่องความน่าละอายความน่าขายหน้า ไปให้กับประเทศที่กำลังมีปัญหาทางด้านพรมแดนกับเรา เรียกได้ว่าเป็นความงองูของนายกอุ๊งอิ๊งที่ไปสารภาพกับเขมรถึงรอยร้าว ระหว่างรัฐบาลเพื่อไทยกับกองทัพว่าไม่สามารถเข้ากันได้ มีแต่ผู้นำหน้างองูเท่านั้นที่เผยความอ่อนแอให้กับต่างชาติได้เห็น ทำให้เขายิ่งมีแต้มต่อกว่าเรา รู้ว่าประเทศไทยนั้นกำลังมีปัญหาภายในตีกันเอง แต่ในความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ไม่ได้มองแบบนั้น อาจารย์สมศักดิ์ได้โพสต์ว่าตลกแล้วปวิน ปวินโพสต์ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันต้องสะท้อนภาพความเป็นเอกภาพภายในประเทศ อย่าสะท้อนความแตกแยกรัฐบาลกับทหาร นี่เรียกได้ว่าเป็นการเล่นการเมืองแบบโบราณมาก เราขัดแย้งกับทหารก็บอกให้ชาวโลกรู้ไปเลยว่าเราขัดแย้งกับทหาร ไม่ใช่การนำเสนอภาพแบบหลอกๆว่าไม่ได้มีการขัดแย้ง ทั้งหลอกแบบปวิน และหลอกแบบอุ๊งอิ๊งนั่นก็คืออุ๊งอิ๊งหลอกแบบนอกแต่จริงใน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อการแสดงความคิดเห็นของอาจารย์สมศักดิ์ที่มีความขัดแย้งกับอาจารย์ปวินแบบนี้ คิดว่าใครมีเหตุผลมากกว่ากัน คิดว่าการนำเสนอแบบอาจารย์ปวินนั้นผิดหรือเปล่า ที่ผ่านมาอาจารย์สมศักดิ์พยายามย้ำว่าวิกฤตในครั้งนี้ถือว่าเป็นของปลอม ฝ่ายทหารไทยสร้างเรื่องขึ้นมา ทางฝ่ายฮุนเซนก็คอยรับลูก ฝ่ายรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเล่นไม่เป็น ไม่กล้าแตะทหารใช้วิธีมุบมิบใต้โต๊ะโดยหวังว่าวิธีของพ่อหรือวิธีของทักษิณนั้นก็จะสำเร็จอีก ฝ่ายค้านก็เล่นไม่เป็นเลย โดนทหารหลอก เพื่อหวังตีรัฐบาลในการเก็บคะแนน ที่ถูกแล้วควรจะต้องตีทหารเป็นหลักและโจมตีรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่ทำให้พวกทหารและพวกฮุนเซนนั้นได้รับผลประโยชน์ นอกจากนั้นทางอาจารย์สมศักดิ์ก็มีการแท็กไปที่พรรคประชาชนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเท้ง หรือว่าคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศร คุณรังสิมันต์โรม คุณช่อพรรณิกา ส่วนการออกมาประกาศถอนตัวของทางหนูอนุทินเมื่อคืนนี้ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าฉลาดมาก นี่สงสัยว่าเตรียมจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนแล้ว โพสต์นี้ผมไม่สงสารอุ๊งอิ๊งนะ รู้สึกสมเพชมากกว่า เล่นการเมืองแบบทักษิณ อุบอิบกันต่อรองภายใน กลัวทหารจนหงอย ผมมานั่งคิดดูว่าตระกูลชินวัตรน่าจะถอนตัวจากการเมืองไทยได้แล้ว เข้ามาทีไรก็ทำเรื่องทูเรศทูเรศบ่อยๆ ด้วยความที่ฝรั่งเรียกกันว่าความโอหัง คิดว่าตัวเองนั้นถูกฉลาดไม่เคยผิดเลย ลงท้ายนำมาซึ่งความหายนะประจำ แต่ละครั้งก็ให้คนอื่นเข้ามารับเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแดงหรือว่าพวกเสื้อเหลือง พวกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ผมว่าจะทำประโยชน์แก่ประชาชนและความเป็นประชาธิปไตยได้มากเลย ด้วยการเลิกเล่นการเมืองอย่างเด็ดขาดเสียทีเถอะ จากนั้นยังมีการแท็กไปที่คุณสารินีด้วย ซึ่งก็เป็นนักวิชาการด้วยเช่นกัน คุณสารินีก็มีการแสดงความคิดเห็นที่อาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่าก็ไม่ถูกต้องนะ บอกว่าคุณสารินีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สะท้อนถึงความไม่พอใจ ว่าดันไปบอกกับฝ่ายกัมพูชาว่าเรามีความขัดแย้งกับทหาร การบอกผู้นำอีกประเทศหนึ่งที่กำลังมีข้อพิพาทกันว่าทหารประเทศเราอยู่คนละฝ่ายกับเรา อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับเรา ถ้าเราบอกทั่วโลกก่อนแล้วว่าเราขัดแย้งกับทหารและทหารไม่ยอมทำตามกับเรา ทำไมจะบอกไม่ได้ พรรคประชาชนต่างก็คิดแบบนี้ อันนี้เป็น ความคิดของอาจารย์สมศักดิ์นะคะ ว่าเขาก็ขัดแย้งกับทางอาจารย์ปวินกับคุณสารินีว่าไปบอกไม่ได้ มันเป็นเรื่องภายใน อย่าไปทำตัวอ่อนแอ อย่าไปทำว่าประเทศไทยนั้นมีปัญหา อันนี้ทางอาจารย์สมศักดิ์ก็เลยบอกเลยว่าทำไมจะบอกไม่ได้ล่ะ ในเมื่อพรรคประชาชนก็คิดแบบนี้ ความผิดความงองูของอุ๊งอิ๊งก็คือภายนอกทำเป็นดีกับทหาร เรากับทหารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ผู้ส่วนตัวยอมรับกับทางฮุนเซนว่าเป็นคนละฝ่ายกัน พวกคุณที่ไม่ได้เรสประเด็นในเรื่องของทหารล้วนแต่งองู ปล่อยให้ทหารมันนำวิกฤตครั้งนี้ทั้งนั้นเลย ตั้งแต่พรรคเพื่อไทย ทักษิณ อุ๊งอิ๊ง ไล่มาจนกระทั่งถึงพรรคประชาชน จนกระทั่งถึงคนดูทั้งหลาย บอกไปให้หมดเลยทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศว่าทหารไม่ยอมทำตามเรา เราสั่งไม่ได้ ทหารเป็นคนก่อเรื่องเองทั้งหมด ส่วนทางด้านของอาจารย์ปวินแสดงความคิดเห็นไว้บอกว่าอุ๊งอิ๊งคุยนักคุยหนาว่าตัวเองกับพ่อแล้วก็ตระกูลชินวัตรนั้นมีความสนิทสนมกับครอบครัวฮุนเซน คุยกันนักหนาว่าเคยช่วยกันมาตลอด ฮุนเซนถึงขนาดเปิดประเทศรับคนเสื้อแดง อุ้มชูผู้ลี้ภัย จนผู้ลี้ภัยไทยถูกอุ้ม นั่นก็คือต้าวันเฉลิม ทักษิณกลับไทยขนาดป่วยดามคอฮุนเซนก็ยังตามมาเยี่ยม ขนาดความสัมพันธ์ส่วนตัวดีแบบนี้ยังเกิดการปะทะตามชายแดน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ตอนที่มีการเผาสถานทูต ตอนนั้นทักษิณก็เป็นนายก นั่นก็เพราะว่าตอนนั้นเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีเยี่ยม วันนี้นางหน้าแป้นก็มาบอกว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม แต่เขมรพร้อมที่จะทำสงคราม แถมยังส่งเรื่องไปศาลโลก ถึงขนาดปล่อยคลิปที่มีความหน้าไหว้หลังหลอกของอุ๊งอิ๊ง มันเกิดอะไรขึ้นมากับความสัมพันธ์ที่คุยนักคุยหนาว่าเลิศ คุยนักคุยหนาว่าเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป นั่นเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบนี้ไม่เคยถูกแปลเป็นผลประโยชน์แห่งชาติ มันก็แค่ตอบสนองผลประโยชน์ส่วนตัว ระหว่างทักษิณกับฮุนเซน ที่เป็นความลับที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันสกปรก แล้วก็เอามาสร้างประโยชน์ที่ขาวสะอาดมันจะเป็นไปได้ยังไง หลังจากนั้นอาจารย์ปวินก็คงจะได้รับทราบว่าถูกอาจารย์สมศักดิ์นั้นเอาขึ้นไปแขวน แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าการวิจารณ์การเมืองของอาจารย์ปวินเป็นการมองแบบโบราณมาก ซึ่งก็ไม่สมควรที่จะต้องปกปิด ในเมื่อเราไม่สามารถรวมกับกองทัพได้ เราก็บอกไปเลย เราไม่ต้องอาย แต่เราสามารถที่จะบอกชาวโลกไปได้เลย อาจารย์ปวินก็เลยมาเขียนอีกโพสต์หนึ่งบอกว่า ถามว่าฮุนเซนผิดไหมที่มีการปล่อยคลิปหลุดออกมา ผิดค่ะ ดังนั้นรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องออกมาประณามเรื่องนี้อย่างเป็นทางการ ไม่ใช่อมพนำหรือว่าปล่อยให้กัมพูชานั้นเข้ามาแทรกแซงการเมืองไทย แต่ถ้าเกิดว่าตัดเรื่องนี้ออกไป ไทยเองก็ยอมให้กัมพูชาแทรกแซงการเมืองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ใช่หรือ ตั้งแต่ปี สองพันแปด กลุ่ม พี เอ ดี จะเอารัฐบาลสมัครออก ก็ไปโหมเรื่องเขาพระวิหารจนมีการเปิดทางให้เขมรได้แทรกแซงการเมืองของเรา ทักษิณเองตอนที่ลี้ภัย ก็ใช้กัมพูชาเป็นฐานในการโจมตีประเทศไทยอยู่เนืองๆ ถึงขนาดจัดงานสงกรานต์ในเขมร แล้วก็มีการเชิญคนไทยคนเสื้อแดงนับพันให้ข้ามพรมแดนเข้าไปร่วมงานที่นั่น รวมทั้งทำความตกลงกับฮุนเซนและฮวดในการดูแลผู้ลี้ภัยไทยหลายคน มาวันนี้เธอจะมาร้องกรี๊ดอะไรกับการที่ฮุนเซนเอาคลิปลับมาเปิดเผย เพราะว่าต้องการที่จะแทรกแซงการเมืองไทย ทำไมล่ะ ในเมื่อเพื่อไทยทักษิณเองก็เห็นชอบในการดึงเขมรเข้ามาสู่การเมือง ตั้งแต่แรกแล้ว ที่สำคัญอันนี้สำคัญจริงๆ มึงไว้ใจโจรได้ยังไง มึงจะหาสัจจะจากโจรได้ยังไงล่ะ มึงจะโลกสวยคิดว่าฮุนเซนเป็นผู้รากมากดี รักษาสัจจะและสัญญาว่าจะเก็บบทสนทนาไว้เป็นความลับหรอ งองูเอ้ย ขบวนการทั้งหมดนี้ทั้งประเทศไทยทั้งกัมพูชา แม่งก็โจรด้วยกันทั้งหมดแหละ แล้วฮุนเซนทำไปทำไม มันก็มีหลายทฤษฎี แต่ที่แน่ๆมันคือการหาผลประโยชน์จากภายในประเทศของกัมพูชาเอง ส่วนหนึ่งก็คือความนิยมในรัฐบาลน้องมาเน็ตกำลังตกต่ำ ก็ค้นหาวิธีเดิมที่ฮุนเน็ตใช้เสมอ ก็คือการเปิดศึกกับไทยเพื่อเบี่ยงเบนความพังในประเทศ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดก็คือฮุนเซนอาจจะคิดถึงขนาดที่ว่าอยากจะเอารัฐบาลเพื่อไทยออก เพื่อล้มโครงการ Entertainment Complex เพราะว่ามันอาจจะทำลายที่มาถึงความร่ำรวยเม็ดเงินของครอบครัวฮุนเซน ที่คุมคาสิโนหลายแห่งในตามแนวชายแดนไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องของการเมืองภายในแล้วก็ผลประโยชน์ของผู้นำทั้งสิ้น อีกเรื่องหนึ่งนางอาจารย์กอไก่ที่ใกล้จะตุยที่ปารีสได้บอกว่าดิฉันเขียนเรื่องเอกภาพทางการเมืองไทย ถือว่าเป็นเรื่องตลก ทำไมจะต้องโกหกฮุนเซนก็ให้บอกไปเลยว่าทะเลาะกับทหาร อีบ้าอีประสาทพูดแม่งเหมือนไม่เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศห่านอะไรเลย มันมีความจำเป็นเหรอที่นายกจะต้องไปร่ายยาวให้กับฮุนเซนได้รู้ถึงการล้ำเส้นของแม่ทัพภาคที่สอง แล้วยังไงอะสุดท้ายวิธีนี้แม่งก็พัง พังทั้งต่อหน้าเขมรเพราะว่าเขาก็รู้จุดอ่อนของรัฐบาลแล้ว แล้วแถมยังพังต่อหน้ากองทัพด้วย เพราะว่าตอนนี้ยิ่งสร้างความไม่ไว้วางใจต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกับทหารก็คือพังทั้งหมด ส่วนจะลาออกหรือว่าจะยุบสภาก็แล้วแต่ขี้เกียจเขียนละ แต่ดิฉันขออย่างเดียวขอให้นายกได้ออกมารับผิดชอบต่อความพังพินาศในครั้งนี้ ถ้าผู้นำไม่สามารถแก้ปัญหาวิกฤตแบบนี้ได้ก็ต้องหลีกทาง ให้คนอื่นที่เขาทำได้ขึ้นมาทำแทน จะดันทุรังต่อไปเพื่ออะไร จะดองรัฐบาลนี้ไว้ให้อยู่ครบเทอมเพื่อ ใครจะตอบยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าจะตอบว่าเอารัฐประหาร คนตอบควรที่จะไปตุยห่านก่อนเลยค่ะ อาจารย์สมศักดิ์ตอบโต้ในทันควัน ปวินเขียนว่าการที่ดิฉันเขียนเรื่องเอกภาพทางการเมืองไทยเป็นเรื่องตลก นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าใจแต่วิธีการทูตแบบโบราณมาก และเข้าใจว่าการพูดแบบ formal สรินีก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมได้เขียนไปแล้ว วิธีการนี้ก็คือการทำให้ทหารได้ประโยชน์ ที่ทหารอยู่ในฐานะของความเหนือกว่า พวกคุณทุกคนก็คือเรื่องนี้แหละจนบัดนี้ยังไม่รู้กันอีกหรือทุกๆคนที่เล่นเกมนี้ตามทหารล้วนแต่งองู ถูกพวกทหารหลอกทั้งสิ้น ต้องขออภัยที่ผมจำจะต้องใช้ประโยคนี้คำนี้ อุ๊งอิ๊งเข้าใจเรื่องนี้แต่ดันไปสื่อสารกับเขมรและลับหลังสาธารณะเท่านั้น ผมเขียนเรื่องนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ปวินน่าเสียดายที่ยังมาพูดซ้ำอีก นี่แหละความผิดพลาดของเธอ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่จะต้องเผชิญหน้ากับทหาร ไม่ใช่หลีกเลี่ยงแบบอุ๊งอิ๊งหรือว่าแบบทักษิณ แต่จะต้องเปิดโปงเรื่องนี้ออกมาตั้งแต่ทีแรกต่อหน้าสาธารณะ ทั้งปวิน ทั้งพรรคประชาชน ทั้งสรินี หรือว่าอื่นๆ ก็เรียกว่าทั้งก๊กนั่นแหละ ล้วนแต่ทำความผิดพลาด เล่นไปตามเกมทหารทั้งสิ้น จนป่านนี้ยังไม่มีการเบรกทหารอย่างตรงๆในเรื่องนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพรรครัฐบาล พรรคฝ่ายค้าน ทั้งนักวิชาการ ผู้สังเกตการณ์ นี่เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่อุ๊งอิ๊งได้ออกมาแถลงขอโทษ อาจารย์สมศักดิ์ก็มองว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลทักษิณภายใต้หุ่นเชิดอย่างอุ๊งอิ๊งก็คลานเข้าไปอยู่ใต้อุ้งตีนของทหาร ทหารต้องการอะไรก็ขอให้บอก ซึ่งก็มาจากการที่นายกอุ๊งอิ๊งได้ใช้วาทกรรมแบบนี้ไม่ว่าจะที่เขมรหรือว่าทหารของประเทศไทยก็ตาม อยากได้อะไรก็ขอให้บอก ในโพสต์หลังๆอาจารย์สมศักดิ์ก็ได้แท็กไปที่สสของพรรคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นทางคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร คุณช่อพนิกา คุณรังสิมันต์โรม หรือว่าทางอาจารย์ปิยบุตร โดยบอกว่ามาตรการที่ปิยบุตรได้เสนอนั้นหมายถึงยุบสภา มันมีประโยชน์จำกัดมากเลย หนึ่งก็คืออุ๊งอิ๊งยังไงก็ไม่ยอมยุบสภาอยู่แล้ว สอง มาตรการนี้ก็ไม่ได้ตอบโต้ไปที่เนื้อหาของวิกฤตในครั้งนี้ ซึ่งมาตรการในวิกฤตครั้งนี้ก็คือการปิดพรมแดนตัดไฟ ซึ่งอุ๊งอิ๊งได้แอบบอกกับทางลุงฮุนเซนว่าจะยกเลิกการปิดด่าน เป็นที่น่าเสียดายว่าล้วนมาจากความคิดของนักการเมืองฝ่ายค้านทั้งสิ้นที่ได้แท็กไป พวกทหารมันก็ยิ้มหวานนะสิ หวานหมูไปเลย ยิ้มเลย แทนที่ว่าฝ่ายค้านจะชี้ให้เห็นถึงลักษณะของการทะเลาะที่ได้ถูกจัดฉากถูกสร้างขึ้นมาโดยพวกทหาร แต่กลับเป็นว่าตกไปเป็นเครื่องมือของพวกทหารกันจนหมดเลย รัฐบาลสุดท้ายก็ยอมอ่อนข้อให้กับฝ่ายตรงกันข้าม ฝ่ายตรงกันข้ามในที่นี้ก็คือทหารไทยของเรานั่นเอง ทหารไทยแม่ทัพภาคที่สองนะที่อุ๊งอิ๊งได้ไปบอกกับฮุนเซนว่าพวกเนี้ยมันเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับฉันนะ บรรดากองเชียร์ภาคประชาชนก็เฮ้เฮ้เฮ้แต่สิ่งที่คุณได้นั้นเพียงแค่เฉพาะหน้าจากเสียงประชาชน มันไม่เท่ากับที่ทหารมันได้ผลประโยชน์หรอกนะ จากนั้นอาจารย์สมศักดิ์ได้เอาโพสต์ของคุณไทยกรพลสุวรรณมา แสดงความคิดเห็นเพราะว่าคุณไทยกรก็ได้โพสต์ว่าแพทองธารฮึดสู้ในการสั่งปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาทุกด่าน สั่งตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ต ตัดเกตเวย์ทุกทางเลย อาจารย์สมศักดิ์บอกว่านี่เห็นหรือยัง นี่คือผลของการแบล็กเมลของทหาร และการยอมสิโรราบให้กับทหารไทยทุกอย่างของอุ๊งอิ๊งและทักษิณเพื่อให้รัฐบาลของตัวเองนั้นอยู่รอด อาจารย์ปวินสำทับบอกว่าดิฉันให้สัมภาษณ์กับสื่อนอกบอกว่าแพทองธารจะต้องออกมารับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้ นางอาจจะเกลียดทหารไทยแม่ทัพภาคที่สองก็ได้นะ แต่ว่ามันเป็นความเขลาที่เอาปัญหาแบบนี้ปัญหาภายในดันเอาไปบอกกับประเทศเพื่อนบ้าน แถมประเทศเพื่อนบ้านที่ว่านั้นก็คือเหมือนกับงูเห่า พร้อมที่จะแว้งกัดประเทศไทยได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วก็ปลอมเปลือก พอความสัมพันธ์ส่วนตัวขาดสะบั้นลง เพราะว่าลุงฮุนเซนได้เอาคลิปเสียงมาปล่อย ทีนี้ก็เลยตัดทุกอย่างเลย น้ำไฟปิดด่านแถมล่าสุดจะจัดการกับ call center ที่มาจากฝั่งเขมร ที่ดิฉันพูดนี้ไม่ใช่การจัดการ call center นั้นไม่สำคัญ แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ขาดสะบั้น รัฐบาลเพื่อไทยมึงก็คงไม่ทำ ที่อันตรายมากๆก็คือ อุ๊งอิ๊งกำลังจับนโยบายแห่งชาติเป็นตัวประกันเพื่อตอบโต้การทะเลาะเบาะแว้งส่วนตัวกับฮุนเซน เพราะว่าไอการตัดน้ำตัดไฟปิดด่านมันไม่ได้มีผลกระทบเฉพาะฝั่งเขมรนะเฟ้ย มันเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาแทงที่เราด้วยเช่นกัน ความปลอมเปลือกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พอด่าแม่ทัพภาคที่สองแล้วเรื่องมันแตก ก็รีบแจ้นไปจูบปากคืนดีแซงว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีความร้าวฉานอะไรเลย เออ อันนี้มี่ยังขำเลยนะ ในการแถลงเขาบอกว่าเป็นแท็กติกในการเจรจาในการต่อรอง แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรร้าวฉานเลย อาจารย์ปวินบอกว่าทั้งๆที่ในใจนางนายกได้มองทหารเป็นฝ่ายตรงกันข้ามไปแล้ว ดิฉันไม่ได้โลกสวยนะ ดิฉันก็เกลียดอีทหารหน้างองู แต่อีนายกคะ มึงมีสิทธิเกลียดแค่ในใจเท่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วรัฐบาลยังไงก็ต้องการการหนุนทางด้านนโยบายต่างประเทศจากทางกองทัพและก็กระทรวงการต่างประเทศด้วย คุณจะไม่ชอบอะไรกองทัพ ก็อยากให้พูดตรงๆไปเลยเหมือนที่นางอาจารย์กอไก่ใกล้ที่จะตุยที่ปารีสได้แนะนำเอาไว้ แต่มึงก็ไม่ควรที่จะเอาความแตกแยกนี้ไปเล่าให้กับผู้นำต่างชาติได้ฟัง โดยเฉพาะแม่งเสือกเป็นผู้นำต่างชาติที่ไว้ใจไม่ได้อีกต่างหาก ทุกคนก็ทราบนะคะว่าเหมือนทางกัมพูชาก็รอให้ทางประเทศไทยนั้นเพลี่ยงพล้ำอยู่หลายเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมความบันเทิง ดารานางงามการเมือง คือน่าจะไว้ใจได้ยากมากที่สุดเลย เพราะว่าเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะเคลมอะไรหลายๆอย่างจากประเทศไทยเรา ก็เลยยังหาความเป็นมิตร หรือว่าความน่าไว้วางใจไม่ได้เลย ต่อมาอาจารย์ปวินได้ทิ้งท้ายว่านายกคนใหม่เป็นชายตุ้งติ้งวัยกลางคน พร้อมกับข้อตกลงแบบลับๆ ก็เลยมีการนำเสนอกันหลายท่านเลยนะคะ ตามรูปที่ทุกคนได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นมัมดิว หรือว่าแม้กระทั่งอาจารย์ปวิน ด็อกเตอร์ผีผ้าห่ม หรือแม้กระทั่งเสี่ยหนูอนุทิน และที่เหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้นก็คือโอ๊คพานทองแท้ เพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรว่าการตอบโต้ของนายกอุ๊งอิ๊งนั้นควรจะเป็นไปในทิศทางไหน ทำแบบนี้ถูกแล้วหรือไม่ ที่ผ่านมาเคยมีการวิพากษ์วิจารณ์ของทางคุณแพรรี่ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามทางมิอัพเนาะ ก็ได้เห็นว่าทางลุงก็ได้ตัดมาลงเหมือนกัน ทางคุณแพรรี่ก็ได้สอนมวยอุ้งอิงไปเยอะมากเลย ก็ใช้คำที่ค่อนข้างจะแรงเลย บอกว่าสอเอือกอไม่ทำ ก็คือสิ่งที่นายกอุ้งอิงควรจะทำก็ดันไม่ทำ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็สอเอือกอไปทำ แล้วก็บอกว่าพูดก็ไม่คิด ไร้ซึ่งความสามารถ แล้วทางแพรรี่ก็ได้แนะนำเลยว่า ลาออกหรือว่ายุบสภาซะ ถ้าไม่มีความสามารถก็ให้คนอื่นเขาขึ้นมาทำ จากไปให้คนคิดถึงดีกว่า ก็คือหาทางลงแบบสวยๆนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก แล้วก็เสนอแนวทางว่าให้ออกไปให้คนอื่นขึ้นมาแทนกันดีหรือเปล่า จนกันถึงขั้นที่ว่ามีคนพยายามเฟ้นหาแล้วว่านายกคนใหม่ควรจะเป็นใคร เพื่อนๆล่ะคะ คิดว่ารัฐบาลนี้มาถึงทางตันแล้วหรือยัง ควรที่จะหาทางออกแบบไหน อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ